สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะวันนี้นะคะป้าส้มกับมาเฮ็ดนะคะ stokvis นะคะก็เหมือนแบบเนื้อตุ๋นนะคะพี่น้องนะคะเนื้อตุ๋นนะคะ stokvis นะคะเขาเรียกภาษาดัตช์อันนี้ก็คือป้าก็นะคะไป เก็บนะคะพี่น้องแครอทมานะคะพี่น้องแครอทมาของ farmer นะคะอ่อนๆหลายๆนะคะพี่น้อง นะคะเยอะมากนะคะป้าก็เลยเอามาทำ stokvis นะคะพี่น้องคือแบบเนื้อตุ๋นเนี่ยแหละค่ะของฝรั่งนะคะพี่น้อง อันนี้ป้าก็เลยนะคะอยากจะทำให้ลุงไม้กินนะคะพี่น้องเพราะว่า ลิ้นหมูลิ้นวัวนะคะป้าทำเอาไว้นะคะหั่นบางๆหมักเอาไว้ในตู้แข็งไว้นานแล้วนะคะพี่น้องป้าก็เลยเอาออกมาทำเนื้อตุ๋นเลยนะคะลิ้นตุ๋นนะพี่น้อง อันนี้อร่อยมากนะคะวิธีทำนะคะพี่น้องอยากทำนะคะพี่น้องก็คือหนึ่งเริ่มต้นก็เราก็มีลิ้นหมูลิ้นหมูหรือแบบลิ้นเนื้อนะคะลิ้นวัวก็ได้นะคะหรือจะเป็นเนื้อสัตว์แบบไหนก็ได้ถ้าเราอยากทำเนื้อแกะเนื้อนู่นเนื้อนี่อะไรก็ว่าไปนะคะวิธีทำก็ง่ายๆกับพี่น้องนำกระทะมานะคะ นำกระทะหรือหม้อมานะคะนำเนยนะคะพี่น้องนำเนยอ่อนนะคะหรือเนยแข็งนะคะตัดไป100กรัมนะคะลงไปในหม้อตั้งไฟนะคะแล้วก็นำหอมนะคะพี่น้องทำเหมือนกับไข่สปาเกตตี้แหละค่ะนะคะหอมหัวแดงหรือหอมหัว ขาวก็ได้นะคะเอาลงไปผัดผัดนะคะผัดผัดให้หอมๆก่อนนะคะเริ่มแรกนะคะพี่น้องไปผัดผัดพอมันออกเหลืองนิดนึงแล้วนะคะสุกแล้วนะคะเพราะว่าป้านี่ก็จะทำ หอมเนี่ยนะคะป้าจะผ่าครึ่งนะคะเป็นสี่ซีกนะคะพี่น้องบางคนจะทำแบบนี้ก็ได้นะคะตุ๋น นะคะพี่น้องเพราะว่าทีนี้ป้าก็เลยนะคะนำไปลงไปผัดทีนี้เอาลิ้นเนื้อนะคะพี่น้องที่เราหมักไว้นะคะ ลิ้นวัวนะคะพี่น้องเอาหมักไว้อะเอาลงมาผัดรวมกันเลยค่ะพี่น้องผัดผัดผัดนะคะผัดจนแบบว่ามันเหลืองแล้วนะคะจากนั้นปั๊บเราก็เติมน้ำลงไปค่ะพี่น้องนะคะเติมน้ำลงไปนะคะน้ำก็มัน1เหยือกนะคะพี่น้องแล้วแต่ปริมาณที่ เรามีเนื้อกี่กิโลอันนี้เนื้อ1กิโลค่ะพี่น้องป้าก็ใส่น้ำประมาณ นะคะ1ลิตรใหญ่ๆนะคะพี่น้องก็ค่ะเราก็กะไปให้มันกะว่าตุ๋นแล้วน้ำจะได้แห้งด้วยนะคะเราตุ๋นก็ประมาณ1ชั่วโมงนะคะพี่น้องนะคะทีนี้เราก็ จากนั้นปั๊บใส่น้ำลงไปใช่ไหมคะเนื้อเราก็ใส่ลงไปแล้วนะคะผัดเรียบร้อยแล้วจากนั้นปั๊บเราก็นำซีอิ๊วดำลงไปหยอดนิดนึงนะคะแล้วก็นำนะคะผงนะคะพี่น้องนะคะ stokvis เนี่ยนะคะลงไปนะคะพี่น้อง2ห่อนะคะถ้าใครไม่มีก็จะใช้ผงอันนี้นะคะเดี๋ยวป้าเปิดตู้ก่อน มันก็จะเป็นซอสอันนี้ค่ะพี่น้องนะคะ อันนี้ซอสนี้ก็ได้นะคะพี่น้องคือเป็น Stop Face เหมือนกัน เพราะว่าเขาเป็นกล่องเนี้ยมันจะเป็นแบบนี้แหละค่ะนะคะเนื้อตุ๋นนะคะพี่น้องของเมืองนอกมันจะทำแบบนี้นะคะexpresso มันก็เรียกอะไรว่า express อ่านบ่ออกกับพี่น้อง <laughs> อ่านบ่ถูกนะคะ ก็อันเดียวกันนะคะพี่น้องอันนี้เขาจะบรรจุนะคะบรรจุเป็นซอง แต่ถ้าเราซื้อเป็นกล่องมันจะใช้แบบนี้นะคะเออนะจากนั้นปั๊บก็พี่น้องนะคะเราก็เอาลงไปนะคะประมาณ 2 ช้อนนะคะพี่น้องเพราะว่าเราตุ๋นไปก่อนนะคะตุ๋นจนมันเปื่อยเรียบร้อยละเราค่อยมาเติมไอตัวนี้เพิ่มขึ้นแล้วก็แป้งนะคะพี่น้องแป้งมันนิดนึงผสมน้ำนะคะให้มันเหนียวนะคะพี่น้องเนี่ยเราต้องตุ๋นให้มันเปื่อยเรียบร้อยให้เราพอดีก่อนนะคะป้าก็จะมีไพรด้วยนะคะพี่น้องไพรแครอทนะคะพี่น้องแล้วก็มีแต้มนะคะ แล้วก็มีแต้มของตุรกีนะคะพี่น้องนะคะที่สำหรับใส่กับ Stop Face นะคะไม่รู้เขาเรียกอะไรป้าก็ลืมนะคะพี่น้องแต้มของฝรั่ง นี่แหละค่ะ จากนั้นเราพอมันสุกแล้วปั๊บนะเราก็นะเราก็เติมเกลือนะคะพี่น้องเกลือน้ำตาลนิดนึงนะคะพี่น้องเราใส่คนอก็ได้นะสูตรไทยเราก็ทำได้นะคะพี่น้องป้าจะชอบทำผสมใส่สูตรไทยนะคะเพราะฝรั่งจะไม่ใส่ก็มีพริกไทยกับเกลือเท่านั้นเองนะคะแต่เราก็เติมลงไปนะคะทำเหมือนแบบเนื้อตุ๋นเราอะอร่อยแล้วก็มีหอมเจียวนะคะหอมเจียวแห้งใส่ลงไปค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็มีกระเทียมผงนะคะ พี่น้องป้าก็ใส่นะคะแล้วก็มีพริกไทยค่ะพี่น้องนะคะพริกไทยด้วยนะคะพริกไทยใส่ลงไปอย่างละช้อนจะช้อนพี่น้องนะคะจากนั้นเราตุ๋นไว้เรียบร้อยเลยพี่น้องนะคะตุ๋นเรียบร้อยจนได้ที่แล้วนะคะเราก็นี่ค่ะ ก็นำแป้งมาลงเลยค่ะพี่น้องนะคะกวนกวนกวนมันจะเหนียวค่ะพี่น้องคล้ายๆเราทำราดหน้าเลยค่ะนะคะคล้ายๆราดหน้านะคะเนี่ยเห็นไหมแป้งนะคะพี่น้องเนี่ยนะฮะเราก็จะมีแต้มสองอย่างนะคะที่แต้มบ้านป้ามีอยู่หลังบ้านแต้มแบบ ของตุรกีทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้องของฝรั่งนะคะอันเนี้ยมันจะใช้มันจะหอมมันจะมีจะสองอย่างแต้มนะคะ นี่แหละค่ะเพราะว่านี่ Stop Face นะคะเพราะว่า ใครอยากทำทานก็ไปซื้อนะคะมาทำทานเองแต่อันนี้เป็นลิ้นวัวนะคะ เพราะว่าลิ้นวัวนี่แพงมากค่ะพี่น้องเพราะว่าป้าซื้ออันนึงเนี่ยกว่ามันเลาะออกมาหั่นบางๆโอ้โหแบบเยอะมาก เพราะว่าอันนึงเนี่ยป้าซื้อประมาณกับ5 กิโลนะคะ ป้าก็มา slice เรียบร้อยแล้วก็หั่นบางๆเข้าตู้แข็งเอาไว้เวลาอยากกินแบบหน้าหนาวใช่ไหมคะอยากจะกินแบบว่า ชาบูร้อนๆนะคะพี่น้องนะเราก็หมักเอาไว้นะคะอันนี้ป้าก็เลยนะบางช่วงนี้ เราก็เอาอะไรในตู้แข็งออกมาทำกินก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะเก่าไปเรากินไม่ได้หมดอายุนะคะ เราก็ต้องทำนี่แหละครับลุงไม้ชอบกินนะคะ เวลาป้าทำกับข้าวเนี่ย ลุงไม้แกชอบนะคะแกบอกอร่อยนะคะ พี่น้องเพราะว่าแกไม่เคยกินร้านอาหารเลยนะคะ น้อยมากพอไปกินร้านอาหารมา แกก็บ่นนะคะ มันอร่อยร้านอาหารก็จริง แต่ว่าสู้เราทำเองอ่ะมันก็จะรู้ว่าเออมันสะอาดหรือมันอะไรเนี่ยนะคะ พี่น้องเห็นไหมคะ ถ้าตุ๋นเนี่ยบางคนเนี่ยอยากจะใส่เห็ดหอมก็ได้นะคะ เรากึ่งไทยกึ่งฝรั่งนะคะ เราทำทานเราไม่ได้ทำขาย อร่อยค่ะพี่น้องเห็นไหมป้าชิม อร่อยค่ะออกหวานนิดนึงนะคะพี่น้องเพราะว่าลุงไม้ก็จะกินกลิ่นหอมกลิ่นหอมแบบซอสนะคะพี่น้องนะ stockfish นะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะพี่น้องหาซื้อเลยค่ะที่โครอยนะคะพี่น้องโคไรนะคะ นะพี่น้องนะคะ นี่แหละค่ะอ่ะขอบคุณมากมายนะคะเดี๋ยวยังไงเจอกันเด้อพี่น้องป้ากินข้าวเสร็จเดี๋ยวป้าไลฟ์สดด้วยค่ะเด้อนะคะทำการบ้านกินข้าวก่อนเฮ็ดงานแตะเช้ากับพี่น้องนะคะขอบคุณมากมายค่ะคนใดอยากเฮ็ดกินก็เฮ็ดกินเด้อค่ะเด้ออธิบายให้เพราะป้าเป็นคนใจร้อนเพราะว่าป้าเหนื่อยค่ะพี่น้องบ่ใจเย็นบ่มานั่งอธิบายอันนั้นแยกนั่นแยกนี่เด้อค่ะผู้ใดเข้าใจผสมก็ต้องเฮ็ดเด้อค่ะพี่น้องเข้าใจเด้อนะผู้ใดเฮ็ดเป็นอยู่ก็ดีใจนำค่ะพี่น้องนะผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็คือกันนะคะพี่น้องเอา อธิบายอีกรอบนึงนะคะพี่น้องก็จะมีนะ วัสดุนะคะจะมีเนื้อวัวนะหรือจะเป็นเนื้อไก่เนื้ออะไรก็ได้แต่ส่วนมากเขาจะทำพวกเนื้อมากกว่า stockfish นะคะ เป็นเนื้อเป็นลิ้นเป็นหางวัวหรือเป็นเนื้อติดมันนะคะเราสามารถทำได้หมดเราชอบอะไรนะคะพี่น้องเนี่ยมันก็เหมือนคล้ายๆทำเหมือนแบบราดหน้านั่นแหละค่ะพี่น้องนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องเราก็นำเนยนะคะพี่น้องนำเนยแข็งนะคะ200 กรัมนะคะพี่น้องแล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะหั่นครึ่งหรือว่าเราจะหั่นชิ้นบางก็ได้นะคะเอาไปผัดผัดผัดให้มันหอมนะคะเหลืองปั๊บเราก็นำเนื้อลงไปผัดค่ะพี่น้องผัดผัดให้มันแห้งให้มันออกแบบสีน้ำตาลนิดนึงนะคะเวลานั้นปากเสร็จเรียบร้อยเราก็เอาน้ำค่ะพี่น้องน้ำลงไปก็ให้มันเยอะหน่อยนะคะครึ่งหม้อนะคะพี่น้องนะคะกะว่าให้มันตุ๋นนานๆ1 ชั่วโมงนะคะบางทีถ้าเกิดมีหม้อ special นะคะก็1 ชั่วโมงมันก็นั่นเลยค่ะถ้าเป็นหม้อแบบนี้2 ชั่วโมงนะคะฟันคนไหนฟันดีก็เคี้ยว ได้ดีหน่อยถ้าฟันไม่ดีก็ต้องเอานานๆนิ่มสุกๆแบบว่าเอาแบบเละๆหน่อยนะคะพี่น้อง ป้าทำขนาดว่าปานกลางอย่างน้อยก็ทานได้นะคะ นี่ค่ะก็จากนั้นปั๊บเราก็นำนะคะเครื่องปรุงนะคะพี่น้องไม่ยากเกลือซีอิ๊วดำนิดนึงนะคะพี่น้องแล้วก็นะคะพริกไทย พริกไทยแล้วก็ อันนี้พริกไทยค่ะพี่น้องพริกไทยนะคะแล้วก็ กระเทียมผงนะคะพี่น้องนะคะจากนั้นเราก็นำซอสเนี่ยลงไปเทลงนะคะพี่น้องแต่หลังจากที่มันเรียบร้อยแล้วนะคะผักแล้วก็ใส่ไพรเข้าลงไปด้วยก็ได้เห็ดหอมก็ได้นะคะแล้วก็แครอทนะคะพี่น้องแล้วก็มีแต้มนะคะอย่างละมี2ใบนะคะ เราก็ว่ากันไปอันนี้ก็นะใครชอบรสชาติแบบไหนปรุงไปแบบไทยหรือแบบฝรั่งนะคะพี่น้องอันนี้แหละค่ะอ่ะจำกินด้วยค่ะเด้อพี่น้องเด้อเจอกันใหม่นะคะกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยอู้ดูสินะคะเหมือนราดหน้าเลยค่ะพี่น้องนะคะเราก็มาเติมแป้งนะคะแป้งที่หลังนะพี่น้องเพราะว่าถ้าไอตัวผงเนี่ยมันเหนียวอยู่แล้วนะคะเราอยากให้เหนียวมากๆกว่านั้นเราก็ใส่แป้งมันผสมน้ำนะคะพี่น้องเห็นไหมน่าทานไหมคะ นี่เห็นไหมคะพี่น้อง อ่ะว่ากันไปขอบคุณมากมายค่ะชอบกดไลค์กดแชร์นะคะ